แล้วก็เอาธรรมะพระพุทธเจ้ามา ยืนยัน ยืนยันได้เช่นเอาสาราณียธรรมหก มายืนยัน ว่าเออ ชาวอโศกนี่ปฏิบัติได้ตรงตามสาราณียธรรมหก เออ พอมีธรรมศีลสมาธิปัญญาวิมุตติแล้วเออเป็นคนอยู่อย่างนี้เนาะ อยู่กันด้วยกายกรรมเมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม ลาภที่ได้มาก็เอามารวมกันเป็นสาธารณโภคีกินใช้ร่วมกันโอ้ มีทิฏฐิสามัญญตามีศีลสามัญญตาอย่างนี้โอ้ นี่เห็นเป็นการยืนยันชัดเจน ที่ได้อย่างนี้ก็เพราะว่าแต่ละคนมี มี มีการเจริญ เจริญ มีวรรณะ วรรณะเก้า เจริญด้วยวรรณะเก้า หรือจิตมีพุทธพจน์เจ็ด นะ จิตมีพุทธพจน์เจ็ดนั้นเป็นองค์รวม สารณียะปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทะสามัคคียะเอกีภาวะอะไรเนี่ย ก็คือ อยู่ในสารณียธรรม ส่วนวรรณะเก้านั้น เป็นคุณสมบัติ องค์รวม เป็นหลักใหญ่ ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมพระเจ้าแล้วจะเป็นคนคลาสสิก วรรณะนี่คือคลาสคลาสสิก เป็นโลกุตระชน ไม่ใช่ เป็น classes ไม่ใช่ the masses the masses ก็คนโลกีทั่วไป ปุถุชนคนทั่วไป the masses อันนี้เป็น the classes เป็นคนมีชั้นมีวรรณะ ไม่ใช่แบบวรรณะสี่ของพระพุทธเจ้าที่ไป ยึดถือไปในขณะแต่นี่เป็นสัจจะความจริงว่ามันเป็นคุณ คุณวิเศษเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เป็นคุณวิเศษของคนที่มี คุณลักษณะที่แท้จริงเลยว่าเลี้ยงง่าย สุภระ พามาเจริญเนี่ยพัฒนามาฟังธรรมถึงเวลาก็มาฟังธรรม เห็นเป็นความสำคัญเห็นเป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็น เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามใส่ตนเอง มีสุโปสะ มีอปิชะมีสันตุถิ มีการมีความมักน้อย มีการ ไม่เอามากมาเอาจนๆเอาน้อยๆอยู่น้อยๆเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ โอ้โหมันปาฏิหาริย์ มันเป็นเรื่องที่ มนุษยชาติมี มีจิตมีเชิงคิดอย่างนี้มันมีด้วยเหรอ เออชีวิตเราเนี่ยรวยก็ได้แต่เราไม่เอาแต่เราต้องพยายามภาคเพียรให้มันเป็นคนจนให้ได้ มาพยายามเป็นคนจน มัน เขาถือว่าวิปริตหรือวิปลาสหรือว่าบ้าบ้าบอๆไปแล้ว ได้มากกว่านี้ก็ได้แต่ไม่เอาพอ สันโดษ พอ จะมีมากกว่านี้ก็ได้จะไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแบบโลกเขาก็ได้ นะ จะไป กลุงกลิ้งฟุ้งฟุ้งฟิงฟลิงอยู่แบบโลกโลกเขาก็ได้ แต่มัน พอแล้วเข้าใจแล้วว่าโอ้ไรสาระเราเองแต่ก่อนนี้มันบ้าบ้าบอๆเนี่ยโง่แทนที่จะเห็นว่านี่บ้าเห็นว่าไอ้ที่คือก่อนๆนี้เราเป็นนั่นเราบ้าบ้าบอๆ โอ้ช่างเหมือนเด็กๆไม่เดียงสาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้โอ้ โตเป็นคนโตเป็นคนมี วุฒิภาวะสูงขึ้นเออเข้าใจ รู้จักพอ อ่าแล้วก็รู้จักวิถีชีวิตด้วยว่าควรจะต้อง มี สันเลขธรรมมีทูตะ นะต้องปฏิบัติขัดเกลาเป็นแก่นสารสาระของชีวิตเออต้องขัดเกลากายกายวาจาโดยเฉพาะใจ ชำระ ชำระกิเลสออกจากชำระอกุศลออกจาก กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ตามหลักเกณฑ์ทูตะ ตามหลักปฏิบัติข้อปฏิบัติที่พาบรรลุธรรมเป็นอรหันต์กันไปทูตะ จึงเกิดปาสาธิกะ เกิดมีอาการที่น่าเลื่อมใสกายกรรมก็น่าเลื่อมใสสำหรับคนมีปัญญานะ คนไม่มีปัญญาหาว่าบ้าเลย กายกรรมน่าเลื่อมใสเห็นว่าบ้า วจีกรรมน่าเลื่อมใสก็เห็นว่าบ้า มโนกรรมที่น่าเลื่อมใสเป็นประธาน มีปาสาธิโก ปาสาธิกะ และไม่สะสม อปัจจยะเนี่ยยิ่งเป็นของประหลาด คนอะไรว่าไม่สะสมอะไรแล้วมันจะอยู่ยังไงคนไม่สะสมอะไรเป็นตัวเป็นตนเป็นของตัวของตน อยู่ยังไง อยู่ได้ไหม ทำไมไม่คิดเลยตอบอ่ะ อืม <laughs> มันเป็นคำถามที่ลึกซึ้งนะทำไมตอบง่ายจัง <laughs> ไม่ต้องสะสมอะไรไม่ต้องมีของเราไม่ต้องแม้แต่ อะไรเป็นของเราเป็นตัวไม่มีนี่ และแถมเป็นคนขยันวิริยารัมภะไม่ใช่เป็นคนมาแต่ก่อนขี้เกียจเดี๋ยวนี้รู้ตัวแล้วโอ้โห ทำไมเราถึงเคยชั่ว ขี้เกียจนี่มันชั่ว เราเคยชั่วเนาะ ใครไม่เคยชั่วบ้างยกมือขึ้น นะไม่เห็นมีใครยกสักคนเลยเนาะ ใครเคยชั่วมาบ้างยกมือขึ้น <laughs> โอ้โหยกหมดเลย ขี้เกียจน้อยขี้เกียจมากมันก็ขี้เกียจรู้จักความขี้เกียจ รู้จักความขยัน นะเดี๋ยวนี้ขยันขึ้นแต่ขยันยังไม่มากนัก <laughs> อ้าวจริง แต่ก็รู้สึกว่าเออขี้เกียจมันมันชั่วนะ <laughs> มันไม่ดีหรอกอยู่กับคนอื่นก็ขยันแล้วเราจะมากินแรงกิน เอ่อเบียดเบียนคนอื่นเขามาแฝงเขามันมันมันน่าอายมันละอายนะมันจะต้องหิริโอตตัปปะจริงๆนะ ซึ่งตรงตามพระเจ้าสอนหมดมีหิริมีโอตตัปปะนี่เป็นเทวธรรม นะ มันจะเข้าใจมันจะมีศรัทธามันจะมีปัญญารู้ชัดเจนแล้วโอ้ แต่ก่อนนี้ทำสิ่งที่น่าละอายหน้าตาเฉยเลยนะ ทำอย่างหลงว่าดีว่าเท่ว่าเก๋ด้วย <laughs> สิ่งที่น่าละอาย <laughs> ทำกันเฉยเลย แต่เดี๋ยวนี้นี่มาทำอย่างนี้คนเขาว่าเอออย่างนี้น่าอาย มันกลับกันไปหมดเลย แต่พวกเรากลับว่า พวกคุณนั่นแหละเราก็เคยทำอย่างที่คุณทำเคยน่าอายมาก่อนเดี๋ยวนี้นี่มันเรามีวุฒิภาวะแล้วแต่ก่อนนี่สิโอ้โง่ได้ระดับ <laughs> เดี๋ยวนี้เราออกจาก นะ ออกจาก สมาชิกโง่ได้ระดับมาแล้ว <laughs> แต่ก่อนเราก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งอยู่ในพวกโง่ได้ระดับ <laughs> เอ๊ะเทศไปแรงไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฟังดีๆมันแรงไปดูนะ <laughs> เพราะว่าเขาก็โอ้โหจมอยู่ในลาภยศสรรเสริญโลกีสุขกันทั้งนั้นนะไม่ว่า ระดับไหนถึงระดับไหนระดับไหนกัน แต่ก็จะทำไงได้มันความจริงมันก็พูดความจริงมันเลี่ยงความจริงไม่ได้เนาะ มันก็ต้องพูดไปตามจริงนั้นๆ จริงๆแล้วคนเราเกิดมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเลิศประเสริฐเท่าโลกุตตรธรรมเลย อาตมาพูดอย่างนี้แล้วอธิบายย้ำไปหลายทีแล้วว่า คน พระพุทธเจ้าก็เป็นคนเหมือนเรา เกิดมาชาติสุดท้าย ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านก็มีพร้อมจะเอาอะไรแบบโลกอะ ลาภยศสรรเสริญโลกีสุขอะไรอะไรต่างๆนานา มีพร้อมหมด เดินหันหลังให้ไม่แยแสเลยออกมาเฉยเลย โอ้โห อาตมาว่ามันมันไม่ใช่เรื่องเล็กมันไม่ใช่เรื่องตื้นมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆเลยนะ พวกคุณมีเท่าพระพุทธเจ้าไหม ออกมาก่อนจะออกมาได้เนี่ยแล้วคนโลกโลกไม่ต้องไปถามก็เลยเขาไม่ออกมาเลย <laughs> ยังหน้ามืดตามัวจมดิ่งหลงไหลอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องไปพูดเลย เห็นไหม ซึ่งเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกับ หญ้าปากคอก มันเหมือนกับเรื่องมันก็พอพูดก็รู้เรื่องอะเข้าใจ แต่จริงๆคุณยังไม่เข้าใจอะ คุณยังไม่เชื่อ คุณยังไม่เห็นจริงอะ ถ้าผู้ใดเห็นจริงแล้วเกิดความรู้ความฉลาดที่มันมีประสิทธิภาพถึงกันว่า โอ้โห เราจะไปจมอยู่ทำไม ทั้งๆที่ เราเดินทางโน้นได้ ได้เลยเห็นทางเลยว่าเราจะอยู่กับลาภยศสรรเสริญโลกียสุขเนี่ย ไม่ทุจริตด้วย อยู่อย่างสง่าเลย อ่าไม่ต้องทุจริตด้วยใช่ไหม นะ ไม่เอา มาเงี้ย เราจะมาทางนี้แล้วก็มาจริงๆโดยเฉพาะมาแล้วมีหมู่กลุ่ม มีหมู่กลุ่มของโลกุตระบุคคลเป็นเมืองอาริยะ เป็นอาริยกะชน ส่วนคนที่ไม่ใช่อาริยกะชนก็คือ มิลักขชน มิลักขะ มิลักขชนคือชนยัง ยังไม่เจริญ ยังไม่เจริญ นี่แหละคือคนเจริญ อาริยกะ อาริยะ ผู้อาริยะผู้เจริญอาริยกะ เขาเรียกกันนะอริยกะแต่อาตมาขอ เรียกอาริยกะ เอามาจากคำว่าสีอาริยะ สีอาริยะเมตไตรอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าคำว่าอาริยะของเขาเนี่ยมันเพี้ยนไปแล้ว มันกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็น เดรัจฉีฉีไพรไปโน่นเลยออกป่าเขาถ้ำตามคุหัตถกสูตรที่เอามาเปิดเผยเอามาอธิบายเอามาอ่านอ่านยังไม่จบทิ้งยาว แต่ลึกซึ้งโอ้โหซับซ้อนอ่านไปจะต้องด่าเขาไปตลอดเลย อ่าบรรยายบรรยายมันจะด่าเขาไปหมดเลยเพราะว่าท่านตำหนิไว้ทั้งหมดเลยเลยนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องไม่มีความรู้ มันหลงผิดไปหมดเลย ก็ ค่อยๆพูดไปค่อยๆเอามาขยายความไป อาตมาเลยกลายเป็นว่าเกิดมาชาตินี้ใน ปากจัด ด่าแต่คนนั้นด่าแต่คนนี้ อาจจะชมระดันชมแต่พวกตัวเอง เฮ้ยอาตมามัน ซวยจริงๆเลยมันไม่รู้จะไปไหนได้รอดไม่รอด มันไปไหนไม่ได้จะพูดตำหนิ ก็ไปด่าเขาส่วนใหญ่เลย จะพูดชมอ้าวมันชมพวกมันเองอีก ส่วนน้อย พวกน้อยๆ ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่อาตมาเลี่ยงไม่ออกไง คนที่ฟังธรรมะด้วย ปัญญาดีๆนะสุดสุดสูสังลปเตปัญญัง ฟังด้วยปัญญาดีๆจะชัดเจนจะเข้าใจว่าอาตมานี่พูดแต่ความจริงไม่ได้มีความหลอกความลวงไม่ได้มีความพลางความแฝงอะไรอะไรเลย มีแต่สัจจะปัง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  ตีหัวเข้าบานตีหัวเข้าบาน นะ คือมันเป็นยุคที่เป็นเสียเวลาไม่ไหวแล้วอาตมาก็เลยต้องลัดคัดสั้น ต้องพูดอย่าง ให้มันกระชับ รัด คอนไซส์ ไปมัวยืดยาดยืดยาดอยู่ไม่เอา นะ ทำงานมาห้าสิบปีเนี่ย ที่จริงอ่ะถึงอาตมามันฝืนตายฝืนชีวิตไปเรื่อยๆวันนี้ก็โอ้โหแทบจะตาย คนเห็นแล้ว ก็ก็ ไม่รู้เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไง อ่า ลองบอกความรู้สึกสิผู้ที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์ ใครมั่ง สุรี อ่าในน้ำคำ เป็นไง พูดที่อ่าใบฟ้าก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งนั้น โอ้มันรอดมาได้วันนี้ มันโอ้มันจะขาดใจเลย มันหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ย นะ
เดี๋ยวให้นายนำคำพูดครับ
อ้าวเอาลองพูดดูดิ <laughs> ความรู้สึกรู้สึกยังไง เห็นอาตมาอย่างนั้น คือพูดได้มันจะ ไม่ต้องตกใจไง
กราบขอโอกาสค่ะ เอ่อ เห็นแล้วก็เคยเห็น ครั้งหนึ่งที่ผาทำแต่ว่าครั้งนี้หนักกว่า เพราะว่านานกว่า คือเพราะท่านมีเสมหะติดที่ที่ลำคอแล้วมันข้นมาก
อืม
แล้วพยายามขับออกมันไม่ออก แล้วพระท่านหายใจไม่เข้า พอหายใจไม่เข้าก็เหมือนกับ คือหายใจไม่เข้าอะค่ะ ท่านแสนดินก็พยายามช่วย ตบหลังตบหลังพ่อครูก็ไม่ออก ตอนนั้นก็ พยายามจะทำยังไงกัน เห็นอาการแล้วก็เรารู้สึกว่า มัน ขออภัยนะคะ ชีวิตนี้มันดูสั้นๆจังเลย รู้สึกว่า ไม่อยากเห็นภาพนี้อะค่ะ เห็นภาพแล้วรู้สึกว่าพ่อครูหายใจไม่ได้
เอ้า มันก็ต้องเห็นวันใดวันหนึ่งแน่นอน
ค่ะ
ตอนนี้ผ่านรอดมาได้ก็ดีแล้วรอดเรียกว่ารอดปากเหี่ยวปากกา
ดีว่าท่าน ก็แต่ก็เบาใจว่ามีท่านแสนดินแล้วก็อานิ่มอยู่ ก็คิดว่าช่วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลายคนพยาบาลก็หลายคนเป็นหมอ
ค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่
เคยเป็นหมอเคยเป็น
ที่เห็นก็คือพ่อครูมีพลัง พลังที่จะขับขับเสมหะนี่ออกมา ถ้าพ่อครูไม่มีพลังค่ะ
ครับ
ขับตัวนี้ไม่ออกแน่ๆถ้าขับไม่ออกนี่คือพ่อครูหายใจไม่ได้
อืม อืม
เลยรู้สึกว่า เออ ช่วงเวลานั้นก็ลุ้นนะคะ <laughs> ลุ้นให้ แต่คือไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ มีวิธีเดียวก็คือต้องเอาเสมหะที่มันเกาะที่ลำคอออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครช่วยได้ มีท่านแสนดินก็พยายามตบ ตบหลัง
โอ
ตบ้ข้อปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตบ ตบคอปุ๊บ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  ช่วยได้มันช่วยได้มันเกิดการพลังพลังมันเข้าไปขับช่วย
ค่ะ แต่พ่อครูมีพลังมากจริงๆนะคะ มีพลังมากที่จะ
มันต้องใช้พลังสุดๆแล้วตอนนั้นนะไม่ใช้ถ้าไม่สุดมันก็ไม่ชนะก็ตาย
นั่นแหละค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นภาพที่เราเห็นเรารู้สึกว่า <laughs> ทุกอย่างมันไม่เที่ยง
ที่จริงเขาถ่ายเขาถ่ายภาพไว้แต่ว่ามันไม่น่าดูหรอก เขาถ่ายไว้อยู่อาการมันน่าเกลียด มันน่า ถ้าจะว่าน่าสังเวชก็น่าสังเวชแต่มันกลายเป็นทุเลสะไปหน่อย
ก็เลยอยากอยากบอกลูกๆว่า พ่อครูอย่างวันนี้ก็ดูอาการอยู่นะคะ ก็มีการพ่นยาแล้วก็มีการรักษาเพิ่มออกซิเจนให้อะค่ะ
อืม อืม
แต่พ่อครูก็เป็น supra standard นะคะ <laughs> ทำให้ พักไป
<laughs> อาตมาว่าจริงนะอาตมาใน supra standard นะ อาตมาว่าอาตมาใช่
ปัจฉาก็พยายามถามว่าวันนี้จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ถ้าไม่งั้นมันไม่รอดหรอก อาตมาเร็วคือเป็นคนที่มา พูดชัดๆก็คือ ถ้าจะตายก็คงตายง่ายๆตายง่ายเกิดง่ายไง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไว เป็นมุทุมุทุภูเต ไว ไวจนกระทั่งคุณเป็นสิริมหามายาที่ ซึ่งเป็นสัจจะนะเป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง ไว เหมือนคนตลบตะแลง นะ เดี๋ยวว่าดีเดี๋ยวว่าร้าย ประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายแต่ไอ้ร้ายๆจริงๆมันก็ไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่หรอก มันเป็นลักษณะที่มันยังมันจะตายเนี่ยมันก็ร้ายแน่นอนเนาะ <laughs> ไอ้ดีก็อย่างนึงแต่จะไปร้ายๆแบบโลกีเขา อาตมาว่าอาตมาไม่มีแล้วร้ายๆ นะเหมือนอย่างกับพวกที่เขา แสดงกันอยู่เยอะ
ค่ะ ณ เวลานี้ก็นิมนต์พ่อครูจิบน้ำก่อนนิดนึงค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ้าวดี อ้าวท่านฟ้าไทย
เราฟังเรื่องอันน่าหวาดเสียวใช่ไหม <laughs> คือคนตายส่วนใหญ่เขาบอกจะมีเสลดมาพันหลอดลม ตอนอายุมากมันพอหลอดลมแล้วก็ตาย คืออาการของคนที่ร่างกายหมดสภาพมันก็จะมาพันเนี่ยให้ไม่ให้หายใจไปออกนะ แต่ข้อครูเป็นโพธิสัตว์ไงก็สู้ได้ <laughs> แต่ถ้าเป็นเราเนี่ยเราคงไม่รอดนะแต่มาฟังเลยนะ ถ้าเป็นธรรมาคงจะไปแล้วอย่างนั้นนะนะ พลังงานคงจะสู้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดว่า เราก็ต้องพยายามภาคเพียรตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่า พ่อครูบอกสัญญาแล้วว่าท่านอะไรนะ ตายเร็วเกิดเร็วนะ แสดงว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวอ้าวไปแล้วเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่าคืออาการของพ่อครูเนี่ยพระเตติขาเคยเตือนพวกเราว่าพ่อครูนี่ ไปเร็วนะ คือลักษณะของความเกิดเร็วตายเร็วนะ ก็ประมาทไม่ได้ในชีวิตแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่แน่ใช่ไหมพ่อครูอาจจะเสียวไปเสียวมาใช่ไหมแต่เรามาทีเราไปเลย <laughs> อะไรเงี้ย ไปก่อนพ่อครูอะไรเงี้ยนะ เรามาทีเราไปเราสู้ไม่ได้กำลังไม่พอไงพอพญามารมาถึงทำไม เราตายแง่แก่เลยนะสู้ไม่ได้ในของพ่อครูนี่พญามารมาทวงหนี้ก็ท่านก็สู้จนได้เพื่อมนุษยชาตินะ ที่จะช่วยให้มนุษยชาตินั้นพ้นภัยนะนั่นเราเป็นมนุษยชาติคนหนึ่งที่ท่านช่วยลงมาช่วยเรา เราก็ต้องทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณของท่านให้เต็มที่โดยปฏิบัติธรรมลดละกิเลสให้จงได้ แล้วก็ทำงานเสียสละเพื่อสังคมให้ได้ การนิมนต์พระครูต่อครับ
อืม การ ตอบแทนบุญคุณอาตมาเต็มที่คือทำยังไง
ลดกิเลส
เออโอ้พวกเรานี่ชัดเจนเนาะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องชัดเจนคะแนนเต็ม